นี่มั่นมากเลย
อย่าทะเลาะกัน
เลย
เลือกหมายเลขมาเลย
เบอร์ห้าครับ
หมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าเต้นเพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลงค่ะท่านแม่ เริ่มเลยดีไหมคะ
Music Music มา
ดีเลยข้าถนัดอยู่แล้ว
เพลงมันคุ้นหูเลยนะท่าน
เฮ้ย เพลงคุ้นๆว่ะ
ท่านคุ้นหูไหมคะ
เออ เพลงดี
โอ้
ว้าว
เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆข้าเท่หรือไม่
ธรรมดา
ชอบมากเลยค่ะท่าน
ถูกใจไหมรจเนล่า
เจ้าเท่จังเลย
ท่านแม่คะท่านแม่คะข้าว่าให้อีกห้าคนที่เหลือกลับไปเลยก็ได้นะคะ
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะ
ก่อน
เฮ้ยไม่ได้นะ
แบบว่าเดินทางไกลกันมา
องค์หญิง
ข้ามาไกลเนี่ย
เลย รอดูคนอื่นๆก่อนรถจ้า
เฮ้ย
ก็ได้
อ่ะคนที่สองจะเป็นใครดี
ผมครับท่านพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ค่ะ แม่ข้าเป็นราชินีค่ะไม่ใช่พระราชา
เมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรนะ
ท่านพ่อครับ
พ่อมึง
อ่าอ่าอ่า
วันนี้ไม่ต้องเลือกก็ตกรอบไปเลย
ท่านแม่ขอโทษท่านแม่
เอาเลือกกันเลือกมาสักเบอร์
ท่านแม่ฟังข้าก่อน แม่ยานาง
เลือกไปเลยสักเบอร์หนึ่ง
ท่านรีบเลือกเถอะก่อนที่จะแย่ไปมากกว่านี้
เอาเอา ถามสักที
เลือกเบอร์ก่อน
เบอร์หกเบอร์หก
หมายเลขหกมาค่ะ
ครับ
ท่านแม่คะ หมายเลขหกเป็นคำถามเกี่ยวกับความรู้รอบตัวค่ะ
อืม
คนจะมาเป็นคู่ครองของลูกค้าเนี่ยจะมากะโหลกกะลาไม่ได้
ใช่ใช่
จะต้องมีความรู้แล้วก็ต้องมีความทันเหตุบ้านการเมือง
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พระสงฆ์นิกรของข้าเนี่ยกำลังปวดหัวอยู่
อ่า
คำถามมีอยู่ว่า
ว้า
ว้า
ทำไมปลาหมอคางดำถึงคางดำเริ่มเวลาตอบสามสิบวินาทีเริ่ม
ทำไมปลาหมอคางไอ้บ้าข้ารู้จักแต่หมอปลาสิเออทำไมถึงคางดำทำไมถึงคางดังหรือเปล่านะ
ฮะ
คางดำ
ทางดำไม่ใช่
รู้ไหมครับมีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหม
เฮ้ย มีหนวดป่ะมีหนวด
ปลาหมอทำไมถึงคางดำทำไมทำไมถึงคางดำเฮ้ยเฮ้ยกูไม่รู้
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ตอบมา ตอบออกมาแล้วว่ากูไม่รู้
โห
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ฮะ
เป็นยังไง
เพื่อนเยี่ยมมาก
เก่งมาก
เก่งมากเพื่อน
ท่านแม่คะ
เฮ้ย
แม่กลัวคน
ข้าไม่เข้าใจ
ช้าเหรอคะ
เขาตอบถูกอยู่แล้วเพราะครูก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน โอ้ย
เอ้ย
ข้อต่อไป
ยังไม่ได้เรียก โอ้โห
ข้ายังไม่ทันถามเลย
active เหลือเกินคนนี้
ข้ามุ่งทางการแสดง
เอาเลือกมาสักเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
เบอร์สอง
หมายเลขสอง
ถามอะไรวะเนี่ย
ท่านแม่คะหมายเลขสองโชว์มายากลค่ะ
โอ้ตายละท่าทางดูกระโหลกกะลาเห็นเจ้าจะโชว์ได้เหรอมายากลเนี่ย
เออทำไมเบอร์ของข้ามันยากกว่าคนอื่นน่ะ
เรื่องมากแล้วก็กลับไปเลยไป
เออเออ
ใจเย็นๆค่ะท่านแม่
อ๋อ เออมายากลข้าไม่เคยอ๋อ ข้านึกออกแล้ว ทุกท่าน
คืออะไรอ่ะ
เหรียญไง เหรียญทอง
ทำไมท่านจะทำอะไร
ข้าจะเสกให้เหรียญนี้หายไปจากมือข้า
โอ้
เฮ้ย
พูดไปเรื่อยหรือเปล่า
ทำได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
แม่ เฮ้ย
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 โอ้ย วิชาเก่งกล้า
น่าสนใจนะลูก
เป็นไปได้ยังไงคะ เป็นไปได้ยังไงคะท่านแม่
โอ้โหสเต็ปขาท่าน
เพราะว่าจับตาดูไว้ดีกว่าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม มันหายจากมือข้า ไปอยู่หน้าเจ้ายังไงล่ะ
สามหาว
จริงค่ะ
หยาบคาย
จริงค่ะ
เอาแล้ว
ชั่วร้าย
จริงค่ะท่านแม่
โอ้โห
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
จริงค่ะ
หอมซ้ายแล้วไม่หอมขวาเนี่ย
ท่านแม่ของลูกนะคะ ท่านแม่ ของลูกค่ะของลูกนะคะ
นี่ จะแบ่งสักคนไม่ได้เลยเหรอ
ก็ขอเลือกก่อนได้ไหมล่ะคะ
ดีไหมไปรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุย
คนถัดไปดีกว่าค่ะท่านแม่
เฮ้ย ดีว่ะไม่ได้ลูกก็ได้แม่วะ
โอ้เรามีพระราชาองค์ใหม่แล้ว
อ่ะคนต่อมา
งั้นขอตาข้าโชว์บ้าง
ไอ้บ้าเดินมาดู
รู้อะไรครับพระเอก อ่ะ พระเอก เราจะหอมซ้ายหรือหอมขวาก่อน
หอมหน้า
ผิดคำถาม
เลือกหมายเลข
ข้าเลือกเบอร์หนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนจะไปอ่านแผ่นป้ายของท่านท่านน่ะเบอร์หนึ่งก็จริงแต่เบอร์ข้านะศูนย์แปดหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย ลำเอียงนะเนี่ย
ไม่รู้ไปเอานิสัยนี้มาจากใคร
แม่
โอ้โห
ข้าว่าข้าก็กระซิบไปแล้วนะ อ่ะอ่ะไปอ่านแผ่นป้ายกันดีกว่าค่ะ เบอร์หนึ่งแรปฟรีสไตล์แปดบาร์แต่ว่าถ้าท่านไม่ไหวอะนะข้าให้หาใครก็ได้ในนี้เลยมาช่วยท่านหนึ่งคน
ใครดีนะใครนะเฮ้ยพวกท่านแรปได้ไหมอะ
เจ้าแรปได้ไหม
เอออย่าอย่าอย่าไปขอเพื่อนอะไร
เฮ้ยทำได้ไหมเฮ้ยอะไรไปนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยท่านแรปได้ไหมอะท่าน
เป็นไรไหมท่าน
ไม่เป็นไรจ้ะ
ใครดีอะใครดีอะใครดีอะ
ฉัน
เอาแม่
ฉันอีกแล้วเหรอ
เจ้าแรปแทนข้าหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ข้าไม่ใช่ท่านแม่นะที่จะหน้าเหมือนพี่โต้งทูพีแล้วก็แรปได้นะ
โอ้โห
มันก็คล้ายๆอยู่
หน้าฉันเหมือนโอบามาจะต้องเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่า อ่ะ ลองดูก็ได้
ก็ท่านบอกเองอะว่าใครก็ได้อะ
ข้าไม่ได้หมายความแบบนั้น
งั้น ถ้าแรปสี่บาร์ถ้าแรปสี่บาร์อะ
เอา เฮ้ย
เริ่มก่อนเลย
โอ้โห GeminiFourth ซะด้วย
อ้าว beat มา อ้าว beat beat มาสิ
ท่านใจเย็นๆสินี่ท่านเอาจริงเหรอ
เขากำลังกดไอ้หนู
เขาเป็นซีรีส์
เออไปช่วย
โอ้โห
ไป
โก้โก้ข้าชื่อรสจเรลล่าอยู่บ้านข้าชอบกินหมาล่าวันวันข้าดูแต่ซีรีส์โอปป้า โอปป้า ส่วนเดือนก่อนข้าเพิ่งไปดูดูอะไรเดียอ๋อ หลานม่า
เออ
ตอนเนี้ยข้าอยากบอกทุกคนว่าไอ้โชกุนไอ้เลวไม่ทำกับข้าแบบนี้อะทีเนี้ยก็ตาเจ้าแล้ว
ไปไป
เฮ้ยชื่อโชกุนเกิด เออ เวลาว่างชอบเล่นหุ้นเอออยากกับผมเพราะผมจะถุนแต่ถ้าเป็นคุณผมพร้อมทุ่มทุนให้เลยหมดบัญชี
ก็เรียกว่าตอบโจทย์ในแง่ของความน่ารัก
จริง
แต่ถ้าถามว่าเป็นแรปที่ดีไหมก็พูดได้ไม่ค่อยเต็มปาก
สะเทือนถึงลูกเลยนะคะเนี่ย
แต่ก็น่ารักไง อ่ะคนต่อไปสิใคร
อ่าข้า
ข้า
เฮ้ยเฮ้ย
ข้ายกก่อน
ข้ายกก่อน เจ้าอย่ามาเถียงข้าได้ไหม
ข้ายกก่อนเจ้า
ข้ายกก่อน
เมื่อกี้มือข้าขึ้นอากาศก่อน
อ่ะลองถามทุกคนดิใครยกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เรียกข้ายกก่อน
ข้า
ท่านแม่
ข้ายก
ท่านแม่มานี่เลยเรียกข้ายกก่อน
อะไรกัน
เรียกข้า
ทะเลาะกันทั้งหัวล้านแล้วเนี่ย
ท่านแม่คนแก่แล้ว
ทะเลาะยังไงก็ฝากคนอื่น
มึง มึงพูดตรงนะหมวกหล่นยังไม่หมดอีบ้าพังด้วย
ตีก็ตีกันเอง
ใครรวมหัวแม่ข้าเนี่ย
โอ้
ข้ายกก่อนท่านแม่เมื่อกี้ข้ายก
หมดเลย
ไม่ต้องเถียงแล้วอะ
ก่อนอะ
ถ้ายกมือพร้อมกันก็โชว์พร้อมกันไปเลยแข่งพร้อมกันไปเลย
เห็นด้วยอย่างยิ่ง
เดี๋ยวเลือกหมายเลขด้วยเลขสี่เลขสี่
เลขสี่ดูเหมาะกับพวกท่านสองคนดีนะ ขอดูเลขสี่หน่อยสิคะ ท่านแม่คะ สี่แข่งกันกินขนมค่ะ ว่าแต่เป็นขนมอะไรเหรอคะ
อาณาจักรของข้าเนี่ยนะมีปลาเส้นปลาสลิดที่อร่อยที่สุด เอาอันนี้ก็พอ เรื่องลือไปเจ็ดคุ้งน้ำ ข้าจะเอาฝั่งหนึ่งใส่ไว้ในปากเจ้า
เฮ้ย
อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่อกเจ้า
ขยับมาสิท่าน
เป็นเกมที่คิดมาได้สดๆไม่มีการเตรียมหรือว่าตั้งใจใดๆเลย ใครที่กินได้ยาวกว่าก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป ผู้เจ้าพร้อมไหม ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว
ข้าไม่พร้อมเลย
ถ้าพร้อมแล้ว พักโฆษณาสักครู่
โอ๊ย เริ่มเลย
อะ
เริ่มเลย
อย่าตื่นเต้นถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มเลย
เริ่ม
อย่ายอมแพ้นะเจ้า
ไม่พอแล้วใช้สปอร์ต
เจ้าอย่าไปยอม
สู้ๆนะเจ้า
เจ้าอย่าไปยอมแพ้นะ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
พวกท่านเข้าว่ามันดูแปลกๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย เร็ว เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่จูบกันเลยอ่ะหรือว่า จูบ จูบ
ข้าจะอาศัยจังหวะที่จะเล่นงานพวกมันเนี่ยนะ ว่าเราช่วงเวลาที่กำลังฟินที่สุดนี่แหละเพราะจริงๆอ่ะข้าไม่ใช่ราชิโนราชินีอะไรหรอกข้าจริงๆแล้วคือ นางแม่มดปลาหมอคางดำ ที่จะมาทำลายล้างสปีชีส์เผ่าพันธุ์มนุษย์ให้หมดทุกคนไปเลย ไฟกลับมาได้
จูบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดเดี๋ยวก่อน นี่เพิ่ง อ่ะจูบไปเลยป่ะป่ะ นี่พวกเจ้า เพิ่งจะเดบิวต์เป็นแม่มดนี่ไม่ไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นเลยเหรอนี่แม่มด
อ๋อ
อ๋อ
แม่มดไงพวกท่านแม่มด
แม่มด แม่มด
เอาจูบเลย
จูบเลยจูบเลย
เฮ้ย ได้ บอกว่าเป็นแม่มดจะกลัวกันหน่อย
ฮะ
บุคลิก
แม่มดเหรอ
ใช่
ให้ลงแป๊บ
อ้าว
เฮ้ย เห็นหน้าแล้วปวดขี้เลยค่ะกลัวแม่มด ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่แกปลอมเป็นแม่ข้าเหรอ แกต้องการอะไรจากพวกเราอ่ะ
อ่ะไม่เคยได้ยินเหรอ เพราะว่ากันว่าถ้ากินเลือดเจ้าชายบริสุทธิ์อายุจะยืนขึ้นหมื่นปี ตอนนี้ข้าอายุก็เท่าไดโนเสาร์แล้ว
ในเมื่อเจ้าเปิดเผยตัวของเจ้าแล้ว ก็ถึงตาของข้าบ้าง จริงๆแล้วข้าไม่ใช่เจ้าชายเลยทั้งนั้น ข้าคือประธานบริษัท ที่มากำจัดแม่มดใจร้ายอย่างเจ้า
เฮ้ย เจ้ามาแย่งซีนข้าอย่างนี้ได้เยี่ยงไร ความจริงแล้วข้าก็ไม่ใช่เจ้าชายเหมือนกัน ข้าคือประธานบริษัทกำจัดแม่มด
ฮ่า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 และข้าไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ข้าคือไอ้สี่ชาวไร่ธรรมดาที่นี่แหละ ที่พร้อมจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อนของข้า ด้วยกล้วยลำนี้
ลำไหนนะ
ลำไหนนะ
จะสู้ด้วยกล้วยจริงๆเหรอ ไม่ดีมั้งอ้าวพวกเจ้าคิดจะท้าทายกับระบบเหรอ ตายซะเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิง ไปเถอะข้ากลัว
เดี๋ยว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 เราเป็นพระเอกอะทำให้มันดีๆถ้าหมายถึงว่าแทนที่เราจะหนีกันไปสองคนอะถ้าเราช่วยพวกเขาไว้นะ
ฮะ
พวกเราก็จะรอดกันทั้งหมดไง
แต่ข้าไม่มีอุปกรณ์ข้าไม่มีความกล้าข้าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้นี่ signature ของปราสาทข้ามันคือดาบกล้าท่านไปดึงมันมาเร็วๆ
ข้าจะดึงได้ไหมอ่ะ
เอาเลยท่าน
เฮ้ย
เราเป็นพระเอกเราทำได้
อ่ะ
เฮ้ย นี่กูยังทางอ่ะ
ข้าดึงไม่ออก
ท่านนี่มันชักช้าเอิงเอยสิมานี่
ไอ้
ทำไมอะท่านท่านดึงแรงกว่าอีก
เดี๋ยวข้าลองบ้างไหนไหนไหน
เอ้าโหบทพระเอกที่หายเลยเออ
อะไรของท่าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
เพลงแป๊บนึงเพลง พวกมึงจะอีกนานไหมกูสโลว์จนปวดหลังหมดแล้ว ลองดูนะ จะบ้าแล้วนะเดี๋ยวหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวครับไปเอาเลยขับมาแล้ว
ไปเลยสหายข้า
เฮียเฮียไปตายซะเถอะ
หยุด
โอ้ยเจ็บเจ็บ
คิดว่าจะได้ดาบผู้กล้ามาแล้วจะทำอะไรข้าได้เหรอ ถึงจะมีดาบผู้กล้า แต่ก็เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีสี่คนที่ทำให้ข้านั้นรู้สึกสดชื่นอยู่แล้ว
ฮะ
เฮ้ยยังไงเป็นงั้นล่ะทำยังไงดีอะ
เห็นทีข้าไม่ชาท่าไม้ตายซะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
มือกีตาร์อินเทนจริงไม่จ้อจี้ด้วย
เป็นไปได้ไง นี่ข้าโดนยิงและกำลังจะตายจริงๆเหรอ ถึงข้าจะตายไป แต่ข้าจะสาปแช่ง ให้ไม่มีใครได้กับเจ้าหญิงเลย
อ้าว
และข้าขอให้พวกเจ้าถ้าใครสบตากัน ขอให้ได้กันเอง
พูดมากเลยรักเจ้า เฮ้อลาก่อนพี่ชาย